มาต่อกันที่ EP ที่ 12 จากความเดิมตอนที่แล้ว ยองแจกำลังตรวจหาสารโลหะหนักในน้ำ แต่ทันใดนั้นผอ.โจก็ปรากฏตัวขึ้นในความมืด พร้อมกับถามยองแจว่าทำอะไรอยู่ ยองแจรู้สึกตกใจมาก เธอรีบเอาผ้าคลุมชุดตรวจสารเพื่อไม่ให้ผอ.โจเห็น ก่อนจะถามผอ.โจว่ามาทำอะไรที่นี่ ทางด้านของพระเอก เขาพยายามโทรหายองแจอยู่หลายครั้ง แต่โทรเท่าไหร่เธอก็ไม่รับสักที พระเอกเห็นสถานการณ์ไม่ค่อยดี เลยขับรถฝ่าฝนไปหายองแจที่โรงพยาบาล ตัดภาพมาที่โรงพยาบาลมิรยอง ที่ผอ.โจมาหายองแจ เพราะจะคุยเรื่องข้อตกลงเมื่อก่อนหน้านี้ผอ.โจบอกยองแจว่านอกจากเขาอยากก่อตั้งศูนย์บำบัดจิตแล้ว เขาอยากฟื้นฟูโรงพยาบาลมิรยองด้วยผอ.โจดูทุ่มเทให้หมู่บ้านมิรยองมาก จนบางทียองแจก็อดสงสัยไม่ได้ ว่าเขามีความเกี่ยวข้องอะไรกับหมู่บ้านนี้ บ้านเกิดคุณอยู่ที่มิรยองนี่หรอคะ คุณดูรักมิรยองมากเลยนะคะเนี่ยผอ.โจปฏิเสธว่าไม่ใช่ ที่ผมทุ่มเทแบบนี้ก็เพราะคุณหมอนั่นแหละ ที่ผ่านมาคุณหมอทำงานอย่างหนักเพื่อคนไข้ คุณทำให้ที่นี่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลย เพราะงี้แหละ ผมถึงอยากสนับสนุนคุณให้ถึงที่สุด หลังจากทั้งคู่สนทนากันจบแล้ว ยองแจก็ออกมาส่งแขกที่หน้าโรงพยาบาล ในขณะเดียวกัน พระเอกก็ขับรถสวนเข้ามา เมื่อพระเอกเห็นรถใครบางคนขับผ่านไป เขาก็อดที่จะสงสัยไม่ได้ ว่าดึกดื่นป่านนี้แล้ว ยังมีคนไข้มารักษากับยองแจอยู่อีกหรอ ยองแจบอกว่านั่นไม่ใช่คนไข้ แต่เป็นคนที่อยากฟื้นฟูโรงพยาบาลมิรยอง ยองแจพูดยังไม่ทันจะจบดี จู่ๆฝนฟ้าก็ร้องดังเปรี้ยง ยองแจตกใจรีบเอามือมาอุดหูทว่าพอเธอลืมตาขึ้นมา ก็มีมือพระเอกอีกคู่อุดหูเธอไว้ พระเอกพูดด้วยความเขินอายว่า ก็คุณกลัวเสียงฟ้าร้องไม่ใช่หรอ ผมก็เลยทำแบบนี้ไง และทั้งคู่ก็พากันเดินต๊อกแต๊กกลับรถ ทันทีที่ทั้งคู่กลับมาถึงบ้าน พระเอกก็แอบอ่อยยองแจเบาๆ โดยเขาแกล้งถามยองแจว่า คืนนี้เธอนอนคนเดียวได้ใช่ไหม ไม่ตกใจเสียงฟ้าร้องแล้วใช่หรือเปล่า ยองแจทำหน้าตาทะเลนใส่พระเอก ก่อนจะพูดด้วยเสียงสามเสียงสี่ว่า เขาอยู่ไม่ได้ ถ้ายองแจคนนี้ไม่มีโอปป้าอยู่ด้วย ยองแจคนนี้จะกลัวกลัวหนักมาก พระเอกที่ได้ฟังก็ถึงกับช็อก และคิดในใจว่ายองแจเป็นอีหยังวะ ไม่กี่วินาทีต่อมา ยองแจก็กลับเข้าสู่โหมดปกติ เธอบ่นพระเอกว่า คุณคิดว่าฉันจะพูดเลี่ยนๆแบบนี้หรือไง รีบไปนอนได้แล้ว พรุ่งนี้ฉันจะต้องตื่นไปทำงานแต่เช้า พอพูดจบเธอก็เข้าห้องตัวเองไป ปล่อยให้พระเอกยืนหน้าซิกงิกอยู่อย่างนั้น ไม่กี่นาทีต่อมา ยองแจก็ได้รับสายจากผอ.โจอีกครั้งผอ.โจบอกเธอว่าเขาอยากให้เธอเป็นผอ.มูลนิธิของเขา แต่ยองแจไม่ค่อยเห็นด้วยกับข้อเสนอนี้ เธอให้เหตุผลว่ายังมีคนอื่นที่เหมาะสมมากกว่าเธอ อย่างเช่นหมอพักจอมเหลี่ยม ถ้าว่าพูดยังไงผอ.โจก็ไม่ยอม รั้นจะเอายองแจมาเป็นผอ.มูลนิธิให้ได้ เหตุผลที่ผอ.โจเพ่งเล็งมาที่ยองแจ เป็นเพราะก่อนหน้านี้เขาไปรู้มาว่ายองแจเป็นคู่มั่นของพระเอก เพราะงั้นเขาเลยจะใช้ยองแจเนี่ยแหละ เป็นเครื่องมือในการทำลายพระเอก เช้าวันต่อมา เนื่องด้วยวันนี้เป็นวันครบรอบการก่อตั้งหน่วยกู้ภัย ชาวบ้านทั้งหลายเลยมาร่วมกิจกรรมอย่างหนาแน่น ซึ่งในระหว่างที่พ่อยองแจกล่าวเปิดงาน พระเอกก็แอบส่งสายตาปิ๊งปังให้ยองแจ ทำเอาเหล่าแม่ยกที่นั่งอยู่ข้างๆต่างพากันอิจฉายองแจกันเป็นแถวในขณะเดียวกันยองแจก็สังเกตเห็นว่าหัวหน้าทีมมีท่าทีแปลกๆพอเธอไปคุยเรื่องการก่อตั้งศูนย์บำบัดจิตกับเขา เขาก็บอกว่าจำเรื่องนั้นไม่ได้เราเคยคุยเรื่องนี้ด้วยเหรอครับยองแจได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมากแต่เธอก็ไม่ได้พูดอะไรต่อแล้วก็เดินไปดูเจ้าหน้าที่คนอื่นๆทำการสาธิตการช่วยเหลือที่ข้างสระในขณะที่ทุกอย่างกำลังเป็นไปด้วยดีจู่ๆยายคนนึงก็เดินไปสะดุดเชือกทำให้ยองแจที่ยืนอยู่ข้างๆพลัดตกน้ำทันทีที่พระเอกเห็นเหตุการณ์เขาก็รีบดำน้ำลงไปช่วยยองแจขึ้นมายองแจรู้สึกตกใจมากเป็นเพราะเหตุการณ์จมน้ำในอดีตเลยทำให้เธอหวาดกลัวถึงขนาดนี้พระเอกที่รู้สถานการณ์ของยองแจดีเขาก็รีบดึงเธอเข้ามากอดก่อนจะพาเธอกลับมาพักผ่อนที่บ้านหลายชั่วโมงต่อมาทันทีที่ยองแจตื่นพระเอกก็เข้าไปถามไถ่อาการเธออย่างเป็นห่วงพร้อมกับปลอบเธอว่าไม่เป็นไรแล้วนะถ้าว่ายองแจนั้นยังคงตกใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นไม่หายเธอจึงบอกให้พระเอกออกไปก่อนเธอขออยู่แบบนี้คนเดียวสักพักพระเอกเข้าใจและเดินมานั่งที่โต๊ะอย่างเงียบๆในขณะเดียวกันเขาก็หาวิธีที่จะทำให้ยองแจอารมณ์ดีขึ้นด้วยและวิธีที่เขาเลือกก็คือการพายองแจนั่งรถบ้านไปท่องเที่ยวซึ่งวิธีนี้ก็ช่วยได้จริงๆยองแจเธอมีความสุขมากที่ได้ออกมาเปิดหูเปิดตาข้างนอกแบบนี้ทั้งคู่พากันมาดื่มด่ำท่ามกลางธรรมชาติและปล่อยให้ธรรมชาติบำบัดความทุกข์ในใจจนเวลาล่วงเลยมาจนถึงตอนดึกทั้งคู่ออกมานั่งดูหิ่งห้อยด้วยกันข้างนอกยองแจเอ่ยปากขอบคุณพระเอกที่ทำให้เธอรู้สึกสบายใจขึ้นจากนั้นเธอก็เล่าเหตุการณ์ที่ฝังใจในอดีตให้พระเอกฟังเธอบอกว่ามือของพ่อแม่ที่เคยโอบกอดเธอทุกวันมือคู่นั้นพยายามดึงเธอลงไปใต้น้ำด้วยแต่แล้วพวกเขาก็ค่อยๆหมดแรงและจากไปต่อหน้าต่อตาเธอพอยองแจนึกถึงเรื่องนี้ทีไรเธอจะได้ยินเสียงใครบางคนกระซิบข้างหูว่าเธอมันเป็นตัวซวยแต่แล้วเสียงนั้นก็ค่อยๆหายไปตั้งแต่พระเอกเข้ามาในชีวิตเธอยองแจพูดทั้งน้ำตาว่าเป็นเพราะพระเอกเธอถึงกล้าที่จะสู้กับเสียงนั่นเพราะคุณได้พิสูจน์ว่าฉันไม่ใช่ตัวซวยอย่างที่เสียงนั้นบอกทันทีที่ยองแจพูดจบพระเอกก็โน้มตัวไปกอดเธอเป็นการบอกนัยๆว่าเธอทำดีแล้วและภาพก็ตัดมาเช้าวันรุ่งขึ้นยองแจตื่นไปทำงานอย่างมีความสุขเนื่องจากเมื่อวานเธอได้รับการเยียวยาจากธรรมชาติอย่างเต็มที่และก็เหมือนเดิมก่อนที่ยองแจจะไปทำงานเธอก็ไม่ลืมจูจุ๊บพระเอกก่อนไปด้วยทางด้านของพระเอกทันทีที่เขามาถึงที่ทำงานเขาก็ยิงคำถามใส่หัวหน้าทีมรัวๆกับเรื่องข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นที่ข้างสระเมื่อวานหัวหน้าครับเกิดอะไรขึ้นกับตัวปรับรอกปกติจะดึงเชือกขึ้นหลังการฝึกนี่ครับแต่ทำไมเมื่อวานมันถึงหลุดในสภาพนั้นและพันเท้าแม่ๆที่มาเยี่ยมชมได้หัวหน้าทีมได้แต่นั่งอ้ำอึ้งพระเอกเห็นแบบนั้นเลยถามจี้อีกรอบเมื่อวานคุณได้วัดค่าแอลกอฮอล์ไหมครับหัวหน้าทีมยังไม่ทันจะได้ตอบอะไรพวกรุ่นพี่ก็เข้ามาขัดจังหวะและลากหัวหน้าทีมออกไปข้างนอกตัดภาพมาที่โรงพยาบาลมิรยองหมอพักเข้ามาโวยวายยองแจเรื่องประวัติคนไข้ยองแจไม่อยากหยุมหัวกับหมอพักอีกแล้วเธอเลยอาศัยจังหวะนั้นปรับความเข้าใจกับหมอพักในทุกๆเรื่องรวมถึงเรื่องที่เธอไปประชุมนานาชาติแทนเขาด้วยฉันไปตามคำสั่งของผอ.เฉยๆค่ะไม่ได้คิดจะแย่งหรืออยากเอาชนะรุ่นพี่เลยส่วนเรื่องประวัติคนไข้ที่รุ่นพี่ให้ฉันแก้ฉันจะรีบทำและส่งให้รุ่นพี่นะคะหมอพักที่ไม่เคยเห็นยองแจในเวอร์ชั่นนี้เขาก็ถึงกับไปไม่เป็นเลยทีเดียวเออรีบทำให้เสร็จละกันและตั้งแต่นั้นมา สองคนนี้ก็ไม่หยุมหัวกันอีกเลย ตัดภาพมาที่ห้องประชุมผู้ถือหุ้น ผู้จัดการควันเข้ามาในที่ประชุมอย่างดิบดี หวังจะแก้สถานการณ์เรื่องที่ถูกร้องเรียน แต่แล้วเขาก็ถูกกรรมการผู้ถือหุ้นที่อยู่ฝั่งพี่แว่นเนิร์ฟ กรรมการฝั่งผู้จัดการควันก็ไม่ยอม โต้ตอบกรรมการฝั่งพี่แว่นอย่างเมามัน ไม่กี่วินาทีต่อมา ห้องประชุมก็อีลุงตุงนางมั่วไปหมด ทางด้านของพี่แว่นนั่งยิ้มหวานและหนึ่ง เพราะจัดการปั่นหัวผู้จัดการควันสำเร็จ ตัดภาพมาที่ยองแจ ระหว่างที่เธอนั่งกรอกประวัติคนไข้รายเก่าๆให้หมอพัก เธอก็ไปสะดุดตากับรูปคนไข้สองราย ที่หมอพักเก็บเอาไว้ ซึ่งก่อนที่ทั้งคู่จะเสียชีวิต พวกเขามีอาการคล้ายๆคุณตาฮอเลย ทั้งมีจุดแดงๆขึ้นตามผิวหนัง และก็ติดเชื้อในกระแสเลือด ยองแจอยากรู้ว่าหมอพักเก็บรูปพวกนี้ไว้ทำไม เธอจึงไปหาคำตอบและก็ได้รู้ว่า หมอพักเองก็เคยสงสัยเรื่องนี้เหมือนกัน เกี่ยวกับเรื่องสาเหตุการตายของคนเหล่านั้น คนพวกนี้เสียชีวิตเร็วมาก ฉันเคยสงสัยนะ ว่าสาเหตุของโรคน่าจะมาจากน้ำบนภูเขา แต่พอส่งตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบ ผลก็ออกมาเป็นปกติดีทุกอย่าง ยองแจเถียงกลับไปว่าไม่จริงเลย ไม่นานมานี้ เธอได้ส่งตัวอย่างน้ำไปตรวจสอบอีกครั้ง ผลปรากฏว่ามีสารหนูปนเปื้อนอยู่ พอเอาไปตรวจหาสารโลหะหนัก ก็พบว่ามีปริมาณถึง 0.6 มิลลิกรัม ซึ่งเป็นอันตรายถึงชีวิตเลย หมอพักได้ยินแบบนั้นก็ตกใจมาก นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยทำไมตอนนั้นผลตรวจเป็นปกติล่ะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆ ซึ่งยองแจกับพยาบาลคิมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน ตัดภาพมาที่พี่แวน หลังจากเขาปั่นหัวผู้จัดการควันสำเร็จ เขาก็รีบโทรไปรายงานกับพระเอก ส่วนผู้จัดการควันเขาถูกผู้เป็นพ่อเรียกไปตำหนิ เนื่องจากเขาไม่สามารถรักษาหุ้นบริษัทไว้ได้ ผู้จัดการควันคุกเข่าขอโอกาสจากพ่ออีกครั้ง เขาสัญญาว่าครั้งนี้เขาจะดึงหุ้นของบริษัทกลับมาให้ได้ พ่อถามผู้จัดการควันด้วยความโมโหว่า แกแอบไปทำโครงการรีสอร์ทหาพระแสงอะไร สิ่งที่ฉันเสียไป แกจะชดใช้ให้ฉันได้เหรอ คนอย่างแกนี่ไม่ได้เรื่องจริง ๆ ทางฝั่งของพระเอกเขามัวแต่หลงดีใจเรื่องหุ้นผู้จัดการควัน จนลืมไปว่ายังเหลือผอ.โจอีกคนที่เขาต้องจัดการ ซึ่งรายนั้นก็ไม่ได้อยู่เฉยๆเลย เขาพยายามหาช่องโหว่ด้านอื่นของพระเอก จนในที่สุดเขาก็ไปรู้ความลับจากหัวหน้าหันว่า แต่เดิมพระเอกได้สิทธิ์ในการจัดการทุกอย่างของบริษัท RLI แต่เนื่องด้วยช่วงนี้เขาแฝงตัวมาทำงานที่มิรยอง เขาเลยไม่มีสิทธิ์จัดการเอกสารอะไรได้โดยตรง ตอนนี้คนที่ถือสิทธิ์และจัดการทุกอย่างแทนเขา คือพี่แว่นผู้เป็นมือขวา เมื่อผอ.โจรู้แบบนั้น เขาจึงเปลี่ยนเป้าหมายไปที่พี่แว่น ตัดภาพมาที่ยองแจ เธอมาหาเบาะแสเรื่องน้ำจากยายหมวย พร้อมกับเล่าเรื่องผู้ป่วยที่เสียชีวิต จากการใช้น้ำบนภูเขาให้ยายหมวยฟัง เมื่อยายหมวยรู้ความจริงทั้งหมด เธอก็แนะนำให้ยองแจแจ้งเจ้าหน้าที่ระดับสูง ทว่ายองแจกลับไม่เห็นด้วย พวกนี้แหละน่าสงสัยที่สุด ขนาดหลุมประหลาดที่เราเจอตอนนั้น มันยังหายไปหลังจากเธอรายงานเลย ยองแจกำชับยายหมวยว่า ห้ามเอาเรื่องนี้ไปบอกใครเด็ดขาด จนกว่าผลตรวจที่แน่ชัดจะออกมา สิ่งที่เธอต้องทำตอนนี้คือไปห้ามผู้ที่ยังใช้น้ำจากบนภูเขานั่นฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะเชื่อฟังเธอเพราะเธอเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตัดภาพมาที่พระเอกเขามาหาลุงจองมกอีกครั้งเพื่อเร่งลุงแกให้รีบขายที่ดินให้กับเขาซึ่งลุงจองมกก็ตอบเอออไปตามน้ำระหว่างที่ทั้งคู่สนทนากันลุงจองมกก็ขอให้พระเอกหยิบแฟ้มข้อมูลให้พระเอกก็รีบหยิบแฟ้มที่ว่านั่นอย่างไวและทันใดนั้นเองเขาก็ไปสะดุดตากับรูปที่แนบอยู่บนแฟ้มซึ่งหนึ่งในนั้นมีรูปยายของเขาด้วยพระเอกพยายามทำตัวให้ปกติที่สุดจนกระทั่งเขาออกมาข้างนอกเขาก็เริ่มสงสัยลุงจองมกและว่าลุงแกต้องการทดสอบอะไรเขากันแน่หรือว่าเขาจะรู้แล้วว่าตัวตนที่แท้จริงของฉันเป็นใครพอสิ้นเสียงประโยคนี้พี่แว่นก็โทรมาหาพระเอกพร้อมกับรายงานความคืบหน้าเรื่องผู้จัดการควันถ้าว่าพูดยังไม่ทันจะจบดีจู่ๆก็มีกลุ่มคนมาลากตัวพี่แว่นไปซึ่งคนเหล่านั้นก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นลูกน้องของผอ.โจนั่นเองพี่แว่นถูกพาตัวมาที่โรงงานร้างแห่งหนึ่งผอ.โจเสนอเงินให้เขาจำนวนแสนล้านวอนเพื่อแลกกับการทรยศพระเอกและมาทำงานให้กับเขาพอพี่แว่นได้ยินจำนวนเงินที่ผอ.โจเสนอเขาก็เริ่มลังเลใจขึ้นมาแล้วถ้าผมให้ที่ดินนาซองพัฒนากับคุณแล้วตำแหน่งมือขวาของผู้จัดการควันมันจะเป็นของผมเลยใช่ไหมผอ.โจพยักหน้าอย่างมีเลสไนก่อนจะยื่นหนังสือสัญญาให้พี่แว่นประทับตราพี่แว่นนิ่งไปสักพักก่อนจะพูดใส่หน้าผอ.โจว่าคิดจะใช้เงินก้อนใหญ่ซื้อฉันหรอแกเป็นญาติเจ้าของบ่อน้ำมันหรือไงจะให้ฉันร่วมมือกับคนชั่วอย่างแกเนี่ยนะฝันไปเถอะฉันทำงานกับคนหล่ออย่างผู้จัดการใหญ่เท่านั้นโว้ยผอ.โจได้ยินแบบนั้นก็โมโหมากเมื่อเขาไม่ได้ดังที่หวังเขาเลยสั่งให้คนรุมยำพี่แว่นซะก่อนจะใช้นิ้วพี่แว่นประทับตราบนสัญญาเมื่อได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วผอ.โจก็เอาพี่แว่นไปทิ้งไว้ข้างทางหวังจะยั่วให้พระเอกมีน้ำโหซึ่งพอพระเอกมาเจอพี่แว่นเขาก็โมโหจนเลือดขึ้นหน้าจริงๆเช้าวันต่อมาน้องชเวแอบพายายหมวยมาที่บ้านกะจะสวีทหวานกับเธอสักหน่อยแต่จังหวะที่ทั้งคู่กำลังจะจูจุ๊บกันจู่ๆลุงจองมกก็โผล่มาและไล่ตะเพิดทั้งคู่ออกจากบ้านสองคนนั้นก็วิ่งหนีตายอย่างสุดชีวิตลุงจองมกสั่งไม่ให้ทั้งคู่คบหากันแต่สองคนนั้นก็หาได้แขไม่คบหมดไม่สนว่าลุงจองมกจะว่ายังไงลุงจองมกที่ได้ฟังก็ถึงกับความดันขึ้นเลยไอ้พวกเด็กเวรเอ้ยตัดภาพมาที่โรงพยาบาลพี่แว่นที่นอนเป็นผักอยู่บนเตียงพยายามบอกกับพระเอกว่าผอ.โจดึงมือเขาไปประทับตราสัญญาตอนนี้สิทธินาซองพัฒนาตกไปอยู่ที่พวกมันแล้วพระเอกบอกพี่แว่นว่าไม่ต้องเป็นห่วงรักษาตัวให้หายเถอะเดี๋ยวเรื่องนั้นเขาจะจัดการเองพี่แว่นชี้นิ้วไปที่เสื้อของตัวเองอีกครั้งพร้อมกับบอกให้พระเอกเอาโทรศัพท์เขาออกมาผมแอบพกมือถืออีกเครื่องไปด้วยครับแล้วก็จัดการอัดเสียงที่พวกมันพูดทั้งหมดเมื่อพระเอกมีหลักฐานชิ้นสำคัญในมือเขาจึงเอาหลักฐานพวกนี้ไปขู่ผอ.โจหวังจะให้ผอ.โจคืนสัญญานาซองพัฒนาให้แก่เขาผมมีข้อเสนอให้คุณ2ข้อข้อแรกคุณจะส่งสัญญามาให้ผมดีๆหรืออยากให้ผมเอาเรื่องของคุณไปบอกนักข่าวถ้าพวกนักข่าวรู้ว่ามือขวาของแทซองกรุ๊ปร่วมมือกับนักเลงและรังแกผู้บริสุทธิ์คุณคิดว่าจะปกป้องตำแหน่งตัวเองที่แทซองกรุ๊ปได้หรอเมื่อผอ.โจไม่มีทางสู้เขาเลยยอมคืนสัญญาฉบับนั้นให้พระเอกแต่โดยดีส่วนพระเอกก็เอาไฟล์เสียงคืนให้ผอ.โจ ก่อนที่พระเอกจะเดินออกไปผอ.โจได้เตือนเขาอีกครั้งว่าถ้าไม่คิดจะหยุดเรื่องโครงการรีสอร์ทเขาจะต้องชดใช้ผลที่ตามมาอย่างสาสมพระเอกนิ่งไปสักพักก่อนจะขอผ้าเช็ดหน้ามาจากผอ.โจจากนั้นเขาก็เข้าไปสอยหน้าผอ.โจหนึ่งกลุ่มพร้อมกับพูดแบบเท่ๆว่าเอาผ้าเช็ดเลือดที่กลบปากซะนะนี่สำหรับคุณที่มายุ่งกับคนของผมส่วนเจ้านายของคุณฝากบอกเขาด้วยว่าระวังตัวให้ดีแรงมาแรงกลับไม่โกงหลังจากพระเอกจัดการผอ.โจเสร็จเขาก็โทรไปบอกให้ประธานฮวังขายหุ้นของแทซองไฮเทคทิ้งซะในเวลาต่อมาพระเอกก็ได้รับข้อความจากรุ่นพี่ในทีมว่าพรุ่งนี้แลกเวรกับเขาไหมพอดีว่าหัวหน้าทีมจองหรือพ่อบุญธรรมของยองแจเขากำลังจะเกษียณราชการรุ่นพี่เลยอยากไปร่วมงานเลี้ยงส่งเขาพระเอกปฏิเสธไปว่าไม่ได้งานสำคัญขนาดนี้ว่าที่ลูกเขยอย่างเขาก็พลาดไม่ได้เหมือนกันพอว่าแล้วพระเอกก็โทรเรียกให้ยองแจมาที่ห้างยองแจถามพระเอกว่าพาเธอมาที่นี่ทำไมพระเอกพูดอย่างอ่อนโยนว่าพรุ่งนี้เป็นวันเกษียณของพ่อคุณผมเลยอยากให้คุณใส่ชุดที่สวยที่สุดพอพูดจบพระเอกก็พายองแจมาเลือกซื้อเสื้อผ้ายองแจเห็นชุดสวยๆถึงกับวิ่งเข้าใส่แต่พอเธอเห็นราคาแล้วก็แทบจะเป็นลมยองแจรีบหันหลังกลับอย่างไวก่อนจะเดินมาดูเสื้อผ้าราคาถูกๆข้างนอกพระเอกรู้สึกขัดอกขัดใจมากระดับลูกค้า VVIP อย่างเขาจะให้แฟนสาวมาซื้อเสื้อผ้าราคาถูกๆไม่ได้เขาเลยสั่งให้พนักงานลดราคาชุดลงทั้งหมดเพื่อที่ยองแจจะได้ช้อปปิ้งอย่างสบายใจเมื่อยองแจเห็นว่าชุดสวยลดราคาเธอก็รีบเข้าไปลองจะได้ชุดสวยมาชุดหนึ่งพระเอกของเราก็เลิศเกินตัดภาพมาที่ผู้จัดการควันตอนนี้เขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากแต่ความซวยก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นเพราะไม่กี่วินาทีต่อมาเขาก็ได้รับแจ้งว่าประธานฮวังผู้ที่ถือหุ้นรายใหญ่ที่สุดของแทซองไฮเทคได้ขายหุ้นของแทซองไฮเทคทิ้งทั้งหมดผู้จัดการควันโมโหจนหน้าสั่นเขารู้ว่านี่เป็นฝีมือของพระเอกเขาจึงเรียกผอ.โจมาถามว่าจุดอ่อนของพระเอกคืออะไรผอ.โจยื่นรูปยองแจให้เขาดูพร้อมกับบอกว่าผู้หญิงคนนี้แหละคือจุดอ่อนของพระเอกตอนนี้ผู้จัดการควันไม่มีอะไรจะเสียแล้วเขาเลยสั่งให้ผอ.โจไปจัดการยองแจซะและ EP ที่ 12 ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์และคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำใน EP ต่อๆไปด้วยนะคะและมาพบกันใหม่ในปีหน้าสำหรับวันนี้ Happy New Year นะคะ